สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ วันนี้วิชาการงานของครูสาริกานะคะคำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพตามที่กำหนดนะคะ ตามตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง นะคะงจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้นและตรงต่อเวลานะคะ เช่นใบงานนะคะ นักเรียนครูให้นักเรียนทำ อ่าครูให้ตัวกางเกงกางเกงผู้ชายนะคะ นักเรียนกางเกงผู้ชาย ทีนี้ให้นักเรียนระบายสีนะคะ เช่นของครูสาริกานักเรียนดูนะคะครูทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู ของครูกางเกงสีแดงนะคะ แต่ของนักเรียนแล้วแต่นักเรียนชอบสีอะไรนักเรียนก็นักเรียนก็มาระบายสีตามนี้เลยนะคะอ่าอีกอย่างหนึ่งพอทำเสร็จแล้วนักเรียนเขียนชื่อด้วยนะคะ เขียนชื่ออย่าลืมนะคะ ชื่อถ้าไม่มีชื่อครูไม่มีคะแนนให้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์